สาธุชนมัธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่15ตอนที่15นี้จะพูดกันถึงเรื่องสินและกำหนด10ข้อที่สาสำหรับสินและกำหนด10ข้อที่3นี่คือสินสินก็เหมือนกับกำหนด10กำหนด10ก็เหมือนกับสิน นั่นก็หมายถึงความว่าเป็นข้อที่กล่าวถึงการมีสุเมชาจารย์แต่สำหรับสิงข้อนี้เป็นยังไงก็ขอเว้นไปก่อนบรรดาท่านพรทธบริษัทต,ตอนนี้ก็มาขอเตือนกันว่ารายการนี้เป็นรายการหนีนรกหรือว่าหนีบาปบาปคือความชั่วผลค,ความชั่วทำให้ตกนรกเป็นต้น การนีบาปนังก็ยยำกันไว้ตามคำแนะนําขององค์สมเด็จพระทศพลคือบาปทั้งหมดเราหนีไม่ได้หนีแต่บาปหยาบหยาบแต่ว่าถ้าทำได้ทุกชาติที่เกิดไปใหม่ตายจากชาตินี้แล้วหรือเกิดชาติต่อต่อไปแล้วก็ตายใหม่กรรมที่ว่าต้องลงนรกเป็นต้นจะไม่มีสำหรับพวกเราทั้งหมด องสมเด็จพระรมสุคตส่งยืนยันการหนีนด้รกก็คือหนึ่งอย่าประมาทในชีวิตมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตายแล้วก็จงอย่าประมาทว่าความตายของเราถ้าเรายังไม่แก่ยังไม่ตายอันนี้ไม่ถูกต้องท่านทั้งหลายจะเห็นว่าคนที่เกิดมาที่หลังเรา ตายไปก่อนเราต้องเยอะทะ่นั้นความตายจะเข้ามาถึงเราเมื่อไรก็ไม่แน่ท่านให้คิดว่าความตายอาจจะถึงเราวันนี้ไว้เสมอถ้าคิดอย่างนี้ก็อย่าสร้างแต่ความดีเมื่อสร้างแต่ความดสีสิ่งที่พึงได้ก็คือความสุขในปัจจุบันเราสบราญพบ ความดีที่พึงปฏิบัติันดับต้นก็คือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมแลพระอริยสงฆ์เป็นการเป็นป้งกระเป็นปงเกาะป้องกันตนไม่ลงอบาย,ยภูมิและต่อไปก็ทรงสินห้า้บริสุทธิ์ถ้ามีกำลังใจดีขึ้นก็ทรงกำหนดสิบให้บริสุทธิ์เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย คำว่าต้องเกิดเป็นสันนรกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสติฉานจะไม่มีกับท่านอีกบาปอกุศลต่างๆที่ทํามาแล้วทั้งหมดจะไม่มีผลทําให้ท่านปรากฏว่าต้องลงอบายภูมิใน่นา็หมายความว่าบาปตามท่านไม่ทันต่อไปการเกิดของพวกท่านทั้งหมดจะมีมนุษย์เทวดากับพรหม ล้วต่อไปถ้ากำลังบารมีเข้มข้นก็จะถึงนิพพานในที่สุดตอนนี้ไปก็ขอพูดเรื่องสิงข้อที่สามสำหรับสิงข้อที่สามนี่กล่าวว่ากาเมสุมิชาจาราเวีรมณีซึ่งแปลเป็นใจความว่าให้งดเว้นในการบริโภคก,กามาคุณนอกเหนือจากสามีและพัญญาของบุคคลอื่น นอกเหนือจากสาม,มีพัญญาขาองตนเองนะเราจะไม่ไปยุ่งกับสาม,มีหรือพัญญาเขาคนอื่นเป็นอันขาดสำหรับสิงข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าท่านทำได้สิ่งก็ดีธรรมะก็ดีที่องค์สมเด็จพระชินสีบรมศาสดาสมมาพุทธเจ้าทรงตรัส ไม่ใช่หวังผลเฉพาะชาติหน้าอย่างเดียวทั้งศีลและธรรมถ้าปฏิบัติได้จะมีผลตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไปนั่นก็หมายความจะมีผลตะเริ่มปฏิบัติแต่เป็นแรกจิตใจเริ่มเป็นสุขว่าเรามีโอกาสเว้นความชั่วได้ข้อใดข้อหนึ่งสำหรับข้อกาเมนิบรรดาท่านพุทธริษัท ถ้าจะว่ากันถึงโทษในอบายภูมิจะว่าหนักก็ไม่หนักจะว่าเบาก็ไม่ได้แต่ความจริงยังตกนรกขั้นเบาเฉพาะข้อนี้นะถ้าไม่มีข้ออื่นเจือปนตกนรกแค่สิมพีนรกเขาเรียกนรกต้นยวไม่หนักนัก ถ้าได้ว่าโทษในชาติปัจจุบันที่บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าไปยุ่งกับพัญญาและสามีคนอื่นมีโทษถึงประหารชีวิตถ้าบรรดาท่านนั้นหลายผู้รับฟังจะถามว่าเอากฎหมายที่ไหนมาอ้างกันมีโทษเป็นชูส้สามีพัญญาเขาบคนอื่นมีโทษประหารชีวิต เห็นจะเป็นกฎหมายของวัดท่าสุงกระมังบางทีบางมันก็อาจจะสงสัยอย่างนี้ได้บรรดาญาโยมพุทธริษัทแต่ความจริงกฎหมายของวัดท่าสุงไม่ปรับโทษเลยไม่ว่าใครทำละเมิดสิขาบทของศีลด้กระบอสิบสข้อใดข้อหนึ่งก็ตามวัดท่าสุงนี่ไม่ปรับโทษใครทั้งหมด เท่าไรเพราะไม่มีกฎหมายจะปรับมีแต่ธรรมะ,ระวินยัยที่นี้อาตมากล่าวว่ามีโทษถือประหารชีวิตน่ะเป็นกันมาแล้วก็เป็นว่าเจ้าของเขาสามีก็ดีหรือพันยาก็ดีผู้เป็นเจ้าของสามีและพันยาที่ท่านเข้าไปละเมิดเขามีความโกรธ ท่านผู้นะเมศมีโทษถึงประหาชีวิตคือถูกฆ่าตายมานับรายไม่ทนท่านพูดเรองกฎหมายเขาบ้านเมืองท่านเขียนว่าอย่างไงอาตมาไม่ทราบท่านผู้วิพากษา,าท่านตัดสินว่าย่างไรธาตมมาก็ไม่ทราบแต่ว่าเจ้าของเขาตัดสินนี่หนักมากบรรดาท่านพุทธบ,บริษัทถ้าหากว่าเราได้เบิกการที่สอง ถ้าเราเป็นคนเจ้าชู้แบบนั้นเขายังจับไม่ได้ใจเราก็ไม่มีความสุขเพราะเจอสามีและพัญญาของเขาเมื่อไรจิตใจก็เริ่มไม่สมบายใจถ้าก็พูดเรื่องอย่างนี้ปรารบถึเรื่องคนอื่นเราก็สะดุ้งไม่ได้ทางนี้เพราะอะไรเพราะเราเป็นคนผิด คิดชั่วแล้วก็ทำชั่วต้องพยายามเอาตัวออกห่างมาเสมอถ้าเยาว่ากันตามภาษาพระบรรดาท่านพุทธบริษัทเมื่อก็หนักไปมากสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทภาษาพระถือว่าการร่วมรักในในดาน,นการมารมไม่มีจุดหมายปลายทางแห่งความเป็นสุขเลย มีแต่เรื่องเป็นทุกข์ทั้งหมดสิ่งที่ตนเห็นว่าดีคือร่างกายมันก็เต็มไปได้วยความสุขโปรกโกโรคแล้วในที่สุดรูบโฉมโนมพันธ์ที่ผ่องใสก็เหี่ยวแห้งลงไปทุกวันทุกวัน <c oughs> ในที่สุดความแก่เข้ามาถึงความต้องการที่เราวาดไว้แม้วก็สลายตัว ดอกไม้เหี่ยวไม่มีใครต้องการยาข้อนี้ฉันใดร่างกายของคนก็นไม่กันทันลาาเวลาลาก,การระสมัยผู้คนต้องการก็ไม่มี <c oughs> เราที่จะเกียรแต่กายเสี่ยงชีวิตคิดว่าถ้าอยาของเขายัางจับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถ้าจับได้ยอมตายทั้งทั้งที่เขาจับไม่ได้ เราก็หมดอะไรในร่างกายนั้นแล้ว <c oughs> ทางนี้เพราะอะไรเพราะสิ่งสดใสที่ต้องการไว้ปรารถนาะไว้มาเศร้าหมองลงไปแต่พูดตามภาษาพระนิรรดาท่านพุทธบริษัทมันก็ขัดคอชาวบ้านเพราะว่าท่านหลายเยื่อที่ยังมีความต้องการอยู่ยังเห็นว่าดี แต่คอยดีประเภทแบบปลอดภัยอย่าเสี่ยงอันตรายเกินไปเพราะสิ่งที่ได้มามีความมีระการสัมผัสนิดหน่อยแล้วก็จากกันไปความอิ่มเอ,อิบทางกายมันก็ไม่มีจะมีบ้างกับความอิ่มเอ,อิบทางจิตใจก็ไม่มากมายอะไรนัก <c oughs> ไม่ชา้าไม่นานเท่าไหร่ก็เกิดการเบื่อหน่าย ความจริงเรื่องการเสพกามารมณ์ในสามีและพัญญาเขาบอกคนอื่นไม่มีอารมณ์เป็นสุขมันจะเป็นสุขชั่วขณะจิตเดียวหลังจากนั้นเราเกรงเขาจะจับไดถ้ถ้ามีอารมณ์ใจประเภทนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าบุคคลอื่นใดเขารู้นิสัยใจคอของเรารู้จริยาที่เราทำเขา้า เมื่อไรเมื่อนั้นระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเราเองก็จะเป็นที่รังเกียจเขาคนทั้งหลายไม่มีใครก็ปรารถนาอยากจะคบหาสมาคมด้วยทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าไว้ใจไม่ได้ให้เป็นเพื่อนรนบ,บ้านไม่ได้พยายามตีท้ายครูอยู่เสมอ แล้วสิ่งที่จะมาถึงข้างหน้าคือศักดิ์ศรีสามไปความตายจะเข้ามาถึงนี่ว่ากนัน้งโทษกาเมในชาติปัจจุบันสำหรับในชาติสัมปรายพภพอันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทที่มีความสงสัยว่าการตายแล้วเกิดหรือไม่เกิดอาตมาขอ,อยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ตามคำยืนยันขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าว่าตายแล้วเกิดจริงนรกมีจริงเปรตสุรกายมีจริงสัตว์ริษยาไม่ต้องพูดกันเห็นอยู่แล้วเจราวันนึกพรมโลกก็มีจริงราณีพานก็มีจริงถ้าอยากจะถามว่า ที่พูดอย่างนี้พูดตามตำราใช่ไหมก็ต้องขอยอมรับว่าพูดตามตำราจริงและก็ได้บัปฏิบัติตามตำราแล้วแล้วก็เห็นจริงพบจริงตามตำรานั้นก่อนจะได้อ่านตำราสมัยเป็นเด็กตายครั้งแรกก็สามารถจะไปนรกได้แบบสบาย ต้องการเห็นเวรรค์ต้องการเห็นพมโลกก็เห็นได้ทั้งหมดคนที่ทําความดีเสวยผลความดีแบบไหนเห็นมาแล้วตั้งแต่อายุสิบปีเศษคนที่ทําความชั่วตกนรกขุมไหนมีโทษมีทุกข์มีโทษเป็นเรการใดมีทุกขเวทนาขนาดไหนเห็นมาแล้วตั้งแต่อายุสิบปีเศษ ยิ่งกล้าย,ยืนยันตามคําแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชธิ์และก็ในปัจจุบันนี้คนในประเทศไทยนับแสนเขาสามารถท่องเที่ยวไปในแดนต่างๆได้และคนไทยที่อยู่ต่างประเทศฝรั่งที่อย่าต่างประเทศแม้แต่พมา่าได้จีนเขาก็สามารถไปกันได้ คนไทยที่อดตัวว่านับถือพระพุทธศาสนาบางท่านยังจะสงสัยอยู่อีกก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมจะได้เป็นอย่างนั้นถ้าพูดน้ว่าการปฏิบัติปฏิบัติอย่างนี้มีคนสงสัยถ้าคนธรรมดาสงสัยไม่เป็นไรคนผิดธรรมดาสงสัย ว่าทำไมปฏิบัติกันแบบไหนไม่เห็นมีแบบฉบับที่ไหนเป็นการกระทำนอกเหนือพระพุทธศาสนาเคยได้ยินมาบ่อยบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ขอตอบเส้นในที่นี่เลยเพราะว่าเทพอันนี้จะยืนยันปเป็นการทรงตัวอยู่ไม่ลบละจะพูดกันดีวัดท่าทรงทุกวัน การปฏิบัติในพระพุทธศาสนานะั่นะได้โปรดอย่างงมเฉพาะเข็มเล่มเดียวหรือจะมองหนูเพาะหนังสือจุดเดียวถ้าความจริงศึกษากันมาแล้วนะในหลักสูตรั้ธรรมโทรก็มีสุขวิปัสสโกเตวิโชชระพิญโยปฏิสัยมิทัปโตอย่างนี้ศึกษากันมาแล้ว แล้วทำไมไม่ลองทำบ้างการเรียนตำราทำกับข้าวหรือทำขนมอ่านเฉพาะตำราแล้วก็ไม่เชื่อตำราให้ครบถ้วนชอบใจอย่างใดก็ทำก็อ่านเฉพาะอ,อย่างนั้นสิ่งนอกเหนือจากนั้นอ่านแล้วก็ทิ้งไปไม่สนใจและก็ไม่ลองปฏิบัติทั้งสี่ระการ แล้วท่านจะรู้กันได้ยังไงจะเห็นกันได้ยังไงก็รวมความว่าเป็นการอา่านหนังสือหลอกตัวเองเท่านั้นความจริงการปฏิบัติพะรู้ชาตินี้ชาตินาตายแล้วเกิดทาไมเกิดเป็นการปฏิบัติไม่นที่ไม่ยากใช้เวลาอย่างมากเพียงสามวันวันสามวันนี้เขาถือว่า ทื่อมากแล้วนะเจบอกว่าเลวมากก็เกรงใจใช้ศัพท์ว่าทื่อมากแล้วหาความคมไม่ได้แล้วแค่สามบันก็สามารถทำกันได้ในสมัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรง,งอยู่สมัยนั้นคนนี้ไม่เคยพบองค์สมเด็จพระรมครูเลย เพียงแค่ฟังเทศจบเดียวเขาได้กันเป็นแถวเพราะว่าทานอภัยถึงเขารับอย่าเข้าฌานหลับตาเพลินเกินไปมองอะไรมองหน้ามองหลังมองซ้ายมองขวาให้รอบตัวเท่านี้ท่านย่าไม่สงสัยผลของการไปพูดปฏิบัติแบบวิชาสามและปิญญาหกมันเป็นของไม่ยากสำหรับคนดี แต่คนที่ไม่สามารถจะมีวิชานี้ได้่ก็สงสัยเหมือนกันรวมความว่าถ้าตายจากความเป็นมนุษย์เพระโทษการเมสุมิชาจารย์เขาก็ให้ไปขึ้นต้นยิ้วสนุกสนานดีมากเคยไปเยืนชมไอ้เจ้าหนามนิ้วมันก็เหมือนกับสปริงพุ่งตัวมันได้ท่านว่ายาวสิหองคุลีก็ยังไม่ทราบว่าองคุลีของไข่ พอไายืนดูใกล้ๆน,น้ายิ้วมันจะยาวกว่าตัวกอางอตาตมาเองมันยาวมากที่แรกมันก็ลู่ติดนิดเดียวพอมีคนตต่ขึ้นไปมันก็พุ่งพรวดทะลุหลังข้างล่างท่านลุนมาถูกสุนัขหมานารกมนไม่ใช่หมาธรรมดาตัวใหญ่มากกัดแล้วก็กินเนื้อขค้ืนสูงขึ้นไปมีแรงกาตัวใหญ่จิกกัดกิน ตีหล่นลงมาหมากัดกินและถูนานิวานเอาหอ,อกเสียบพุ่งขึ้นไปใหม่กระมความมาโทษทันในชาติหน้าไรแรงเหลือเกินอย่าทำกันเลยบรรดาท่านพุทธบริษัทตอนนี้มาว่ากันถึงคุณถ้าเราเว้นข้อการเบสุเมชาจานี้ได้เรารักเฉพาะพัญญาและสามีของเรารักแด่งกามารมณมนะ ร่วมรักมีความสุขได้ดการมารมเฉพาะสามีและภัญญาของเราในตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทท่านจะมองเห็นความสุขความสุขในบ้านจะเกิดขึ้นก็รวมความว่าต่างคนต่างไม่วางใจซึ่งกันและกันความรักความสามัคคีมันก็เกิดในบ้านจะเหมือนสวรรค์มีแต่ความสุข การขัดคอกันเรื่องอื่นไม่หนักนักทะเลาะกันเรื่องการเงินกันทองประเดี๋ยก็เลิกได้ขัดคอก็ได้เหตุผลบางรายการเดี๋ยวก็เลิกได้แต่เมื่อถ้าขัดใจก็เรื่องชู้สาวน่บรรดาต่พุทธบริษัตว์ขัดใจก็เรื่องการนอกใจนี่เป็นผีเส้นไหล มามองดูเรื่องการไม่ขัดใจกันเจอหน้ากันก็มีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสต่างคนต่างก็มีความสุขการปราศนาในความรักจะจืดจางไปบ้างก็อยู่ในขั้นเห็นใจซึ่งกันและกันถึงแม้ว่าอย่างงดเว้นบ้างจะขาดไปบ้างแต่ไม่นอกใจก็ไม่เป็นไรพ่อบ้านแม่บ้านก็ยังมีแต่าการชุ่มชื่น นี่เรียกว่าความสุขในบ้านบ้านเป็นสวรรค์เห็นได้ชัดและถ้าบรรดาท่านุทธบริษัทไปคบหาสมาคมกับคนอื่นไม่ว่าใครทั้งนั้นที่เราคิดว่าเราไม่เจ้าชู้เราไม่น่าใจสามีระพัญญาเป็นคนที่มีความรักสามีระพัญญาซื่อตรงกก็ซึ่งกันและกันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ก็เป็ว่าครอบครัวนี้จะถือเป็นครอบครัวที่ชาวบ้านเชิดหน้าชูตายกย่องสรรเสริญเพราะความเป็นอยู่เป็นสุขจะไปที่ไหนก็มีคนชอบคบค้าสมาคมด้วยเพราะว่าใครๆครเขารักคนนี้ไม่นอกใจสามีและพัญญาแต่คนใดที่นอกใจสามีและพัญญาถ้าฝ่ายชายไปบ้านใคร จ้าของบ้านนั้นเขาก็ไว้ใจไม่ได้ดีไม่ดีย่อมไปเจ้าชู้กับเมียเขาหรือเจ้าชู้กับลูกสาวของเขาอันตรายเปมันกัมีเขาก็เกลียดถ้าฝ่ายสตรีออกไปฝ่ายพัญญาเจ้าของบ้านก็ไม่ไว้วางใจว่าคนนี้แกไม่เลือกไปว่าใครเป็นใคร ดีไม่ดีจะไปย่องมาแย่งสามีชิงข้าวก็ได้ความไว้วางใจก็ไม่เกิดขึ้นในเมื่อเขาไม่ไว้วางใจในเราความสนิทสนมมันก็ไม่มีจะมีบ้างก็เป็นการยิ้มบังหน้าทานั้นเองที่แท้จริงๆในใจมีความรังเกียจนี่นระบรรดาเทพปุโรหิตในเมื่อในเมื่อเขารังเกียจเราเราจะมีความสุขหรือความทุกข ความยากลำบากพวกก็เกิดขึ้นกับเรานลนอกจากนี้บรรดาท่านพระพุทธบริษัททั้งหลายเราจะไปที่ไหนคนไว้ใจไม่มีแล้วก็มีแต่ความทุกข์ถ้าเกิดขาดแคลนเยสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาถ้าปรารถนาการช่วยเหลือของเพื่อนบ้านด้วยกันก็ยากเหลือเกินไม่มีใครเขาอยากให้เพราะเราเป็นคนเจ้าชู้มากเกินไป นี่ว่ากันถึงความสุขเรื่องความทุกข์ในชาติปัจจุบันสมปรายภพสำหรับคนเว้นใจในการนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นสวรรค์นแน่ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่จะทรงอารมณ์อย่างนี้ได้มีความรักเฉพาะในด้านกามารมณ์เฉพาะสามีแระปัญญาเขาตนอื่นสินทุกข้อที่บอกมาแล้วว่ามีธรรมะสิงอยู่ทั้งหมด การปฏิบัติสิลไม่ใช่ประขาดธ,ธรรมะธรรมะที่ต้องสิงใจในสิงข้อที่สามก็คือหนึ่งไม่ตาความรักสองกรุณาความสงสารสามสันโดษยินดีเฉพาะสามีและพัญญาของตนเท่านั้นยินดีในแจ้งกามารมนะเห็นคนสวยเห็นคนปฏิบัติดีนี่เขาไม่ห้าม จะชมคนอื่นได้แต่ชมเบาๆอย่าให้พ่อบ้านแม่บ้านได้ยินบ่อยเกินไปประเดี๋ยวกำลังใจจะตกชมใครก็ชมได้แต่จะลืมหันไม่ชมในบ้านถ้าทมผู้หญิงนอกบ้านก็พูดไปพูดมากระวกว่าถึงก็ะไรก็ดีก็ยังสู้แม่บ้านเราไม่ได้แม่บ้านเราของเรามีความละเอียดอ่อนดีกว่านี้มาก ถ้าท่านฝ่ายหญิงจะชมผู้ชายนอกบ้านก็ปฏิบัติเช่นเดียวกันอย่างนี้มันก็มีความสุขเป็นของไม่อยากถ้ารู้จักเอาใจซึ่งกันและกันนี่ว,ว่ามีศีลทุกข้อมีธรรมะควบข้อนี้ก็มีเมตตาความรักกรุณาความสงสารและก็สันโดษยินดีเพราะสามีและพัญญาของตนเองเท่านั้น ที่ว่ามีเมตตาความรักก็หมายความรักตัวเราด้วยรักสามีและพัญญาของเราด้วยแล้วก็รักจิตใจเขาผู้คนอื่นด้วยถ้าเราจะไปละเมิดสามีและพัญญาเขาบู้คนอื่นเราก็ต้องดูใจเราว่าคนอื่นมาทํากับเราอย่างนั้นเราชอบไหมก็ต้องตอบได้เลยว่าเราไม่ชอบในเมื่อเราไม่ชอบเขาก็ไม่ชอบ เราก็รักเขาแล้วก็รักตัวเราเราไม่อยากเสี่ยงให้มันเสียจนเกินไปแล้วก็รักสามีและพัญยาของเราด้วยคิดว่าถ้าเราไปทำอย่างนั้นสามีและพัญยาของเราที่อยู่ทางบ้านเธอมีความซื่อสัตย์สุจริตในเราถ้าเราไปทำแบบนั้นเข้าเธอจะช้ำใจขนาดไหนนี่เรียกว่ารักสามีและพัญยา ต่อมาก็รักตัวเราเองเมื่อเราเป็นอาการอย่างนั้นเรามีความเมตตายอย่างนั้นความเมตตาก็เข้ามาถึงเราเราก็ไม่ต้องเสี่ยงอันตรายไม่ต้องเป็นบุคคลที่บุคคลทั้งหลายเขาบ่านามว่าเป็นคนเลวสองกรุณาความสงสารอันดับแรกก็สงสารตัวเองว่าการมารมไม่ใช่ของอิ่มมอนอาหาร ไม่มีความจำเป็นนักบ้านของเราก็มีแล้วสงสารสามีหรือพัญญาว่าจะต้องช้ำใจเราไม่ทำตามนั้นสงสารเพื่อนบ้านและบุคคลที่เราจะกระทำว่าเขาต้องมาเสี่ยงถึงความเสียหายจากเราผู้เดียวพวกเราเป็นผู้กระทำในเมื่อการอย่างนี้มีขึ้นความชอกช้ำในใจก็ไม่มีด้วยกันทั้งหมดทุกฝ่าย ทั้งนี้ก็มาจากประโยชน์คือคุณสมบัติของสันโดษคือมีความยินดีเฉพาะสามีและพัญญานี่ดับบรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาการประพฤติชั่วในข้อการมีมีโทษเป็นไปการใดการพูดมานี่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาจำกัดจะพูดเอาละเอียดไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณาด้วยช่วยกันคิด ถ้าเราทำความดีเขสาสาวกสาวกองค์สมเด็จพระัรรมาส,สามิตรถ้าเราเว้นได้จะมีประโยชน์ขนาดไหนความสุขกายสุขใจจะมีทั้งเราและสามีพัญญาของเราด้วยและสามีและพัญญาเขาบุคคลอื่นด้วยบุททินดาเขาบุคคลอื่นด้วยบรทิดาของเราด้วยต่างคนต่างช่วยกันมีความสุขต่างคนต่างช่วยกันมีความชื่นใจ ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้บรรดาแต่พุทธบริษัทนั้นหลายความจริงก็ไม่เห็นจะมีอะไรยากสมเด็จพระผู้มีพระภาคประเดศทรงห้ามแท้เลยเป็นแต่เพียงแนะนําว่าอย่าทำนะมันจะผิดใจกันเท่านั้นผิดใจคนอื่นไม่เป็นไรหลกได้แต่ว่าผิดใจคนในบ้านนี่บรรดาเต็มพุทธบริษัททัหลายอันตรายมันเยอะ ดีไม่ดีไม่ทราบว่ามีโตมาถึงตัวเราเมาื่อไรก็มีหลายรายที่นิ้วมือขาดไปไร้ประโยชน์ในการใช้นิ้วมือทางนี้เพราะรอะไรเพราะว่าเจ้าของเดิมตัดนิ้วมือทิ้งไปเพราะว่าเจ้านิ้วมือจังไรแบบนั้นมันไปใช้ที่อื่นไม่ได้ใช้ที่บ้านกรงความรรมาโทษทันประเภทนี้ไส้มาจากอะไรมาจากขายควานสันโดษ ยินดีนอกบ้านใช้ไม่ได้ขาดเมตตาความรักขาดกุณาความสงสารฉะนั้นขอบรรดาแต่พุทธบริษัททุกท่านหวังจะทรงสิงข้อนี้ให้บริสุทธิ์ผุดพองก็ต้องเอารมณ์ธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่าหนึ่งเมตตาความรักรักตัวเรารักพัญญาสามีของเรารักคนอื่น กรุณาความสงสารสงสารตัวเราสงสารสาม,มีและพัญญาของเราสงสารคนอื่นและกระสันโดดจำกัดความรักในประเภทนี้เฉพาะพัญญาและสาม,มีของเราเท่านี้เถบรรดาท่านพุทธริษัตท,ทุกท่านทุกท่านจะมีแต่ความสุขหันษาไม่มีความต้องสะเทือนใจเดือดร้อนใจรัประการนี้จะไม่มีต่อไป แ่ท่านทั้งหลายจะเป็นที่รักขขงบุคคลทั้งหลายเป็นที่เคารพขขงบุคคลทั่วไปอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมองดูเวลาก็หมดเวลาพอดีขอเลิกเท่านี้ขอลาก,ก่อน้องความสุขสวัสิิ์พิพัฒนาบงคลสมบูรณ์ุณผล,ล,ลจงมีเดบรรดาท่านพุทธศาสน,นิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี